สวัสดีค่ะ ออมวันมอลิงค่ะ วันนี้เนี่ยออมก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูกระบวนการนะคะ ในการกำจัดขยะติดเชื้อนั่นเองนะคะ ว่ามันจะกำจัดอย่างไรให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งขยะติดเชื้อค่ะ มันก็คือขยะที่สัมผัสกับสารคัดหลั่งของผู้ป่วยเนาะเช่นน้ำมูกน้ำลายแล้วก็เลือดเป็นต้นนะคะ ส่วนใหญ่มันก็มาจากโรงพยาบาลค่ะทุกคนในการทิ้งนะคะ เราก็ต้องแยกทิ้งเนาะไม่สามารถทิ้งรวมกับขยะทั่วไปได้นะคะ เพราะว่าในขยะเนี่ยมันก็อาจจะมีแบคทีเรียหรือเชื้อไวรัสนะคะ ที่สามารถติดต่อกันได้เนาะมันก็อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะ ทุกคนดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องแยกทิ้งนะคะ การกำจัดขยะติดเชื้อเนี่ยก็ไม่สามารถกำจัดได้เหมือนขยะทั่วไปนะคะ ซึ่งวิธีที่ถูกต้องนะคะก็คือการนำไปเผานั่นเอง ซึ่งโรงงานรับกำจัดขยะติดเชื้อค่ะทุกคนเขาเอาไปเผาเสร็จใช่ไหมเขาก็จะมีระบบบำบัดอากาศนะคะ เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็จะเป็นวิธีการกำจัดขยะติดเชื้อแบบถูกต้องถูกวิธีที่ส่วนใหญ่เราก็ใช้ในปัจจุบันกันเนาะ นอกจากนี้นะคะ ทางวันมอลิงเนี่ยเรารับกำจัดขยะติดเชื้อด้วย ซึ่งขยะติดเชื้อเนี่ยส่วนใหญ่เราก็รับมาจากโรงพยาบาลต่างๆนะคะ หรือว่าจากสำนักงานต่างๆนะคะ ที่มีขยะพวกนี้อยู่เนี่ยเราก็รับกำจัดนะคะ โดยเราก็จะมีทีมงานเนาะหรือว่าโรงรับกำจัดนะคะที่สามารถกำจัดขยะติดเชื้อได้แบบถูกต้องนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อวันมอลิงได้นะคะเนี่ยเรามีทีมเซลล์เนาะที่สามารถปรึกษาได้ทุกคนเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะในงาน Invest Expo เนี่ยเรามีเซลล์นะคะ คอยอยู่ในบูธเนาะก็ให้คำปรึกษาได้นะคะ สามารถเดินมาขอคำปรึกษาจากเซลล์ได้ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ออมก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บริษัท วันมอร์ลิงค์ จำกัด รับกำจัดกากอุตสาหกรรม และให้บริการขนส่งกากอุตสาหกรรมทุกประเภท มีมาตรฐานบริการถูกต้องตามกฎหมาย มีคุณภาพและใส่ใจงานบริการ One Stop Solution คุยที่เดียว การันตีจบทุกงาน เลือกวันมอร์ลิงค์ค่ะ